สีสัน 935
93.5.
FM 93.5 MHz
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะกลับเข้าสู่ FM 93.5 เติมสีสันใหม่กับชีวิตครับ กลับมาอยู่กับบอสตรงนี้ฮะในเวลา 14 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานั่นเองฮะอยู่ดูแลคุณผู้ฟังตรงนี้ตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง 5 โมงเย็น 3 ชั่วโมงเต็มอิ่มครับ และสำหรับวันนี้บอสก็ได้รับหน้าที่นะฮะในการสัมภาษณ์สด phone in นะฮะจาก พี่ Nat Sakdatorn นั่นเองครับผมกับเจ้าของเพลงดังนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เช่นกันครับคิดถึงดังๆนั่นเองนะฮะ แล้วก็ยังมี ฉันยังอยู่ทั้งคนรักเธอคนเดียวยิ่งคุยยิ่งเหงานะฮะ แหมตื่นเต้นจังเลยวันนี้ รู้สึกว่าวันนี้นะฮะหลายๆท่านก็มารอนะฮะ กับการฟังสัมภาษณ์สด พี่ Nat Sakdatorn ของพวกเรานั่นเอง งั้นก็ทักทายคุณฟังทุกท่านด้วยเลยกันนะฮะที่กำลังฟังอยู่ ทางด้านของวิทยุทางบ้านวิทยุบนรถแล้วก็ chat box นะและสีสันมีเดียแอปพลิเคชันด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วตอนนี้ก็มีหนึ่งสายเข้ามาแล้วนะฮะขออนุญาตรับสายเลยแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
phone in ค่ะ
สวัสดีครับ
phone in
ครับผม
พี่โอนสายนะคะ
โอเคครับได้ครับ
มี เคยยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่กับ DJ Boss นะฮะรับหน้าที่ในการสัมภาษณ์สดพี่ Nat Sakdatorn นะฮะ
ครับผม
ครับผมยังไงเดี๋ยวช่วยให้พี่นัทแนะนำตัวอีกทีแล้วกันครับผม
ครับสวัสดีครับ Nat Sakdatorn ครับ
ครับผมเป็นไงบ้างคะวันนี้
สบายดีครับวันนี้โอ้โหวันนี้ phone in ยาวทั้งวันครับผม
<laughs> ดีเจเองก็ตื่นเต้นนะฮะ
คลื่น <laughs>
เมื่อสักครู่นี้ก็สัมภาษณ์สด phone in ไปแล้วใช่ไหมฮะกับทางด้านของคลื่น G92 บน Society ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลงของพี่ คลอเบาๆแล้วกันนะฮะ
โอ้โหเพลงนี้เลย
<laughs> เอาเป็นเพลงอื่นนะฮะเอาเพลงนี้ก่อนแล้วกันค่อยๆเรียงไปทีละเพลงนะฮะยังมีอีกหลายเพลงเลยที่พี่นัทได้ร้องไว้นะฮะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับก่อนอื่นเลยขอถามกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหนมาบ้างแล้วฮะ
เออจริงๆก็จะมีงานเรื่อยๆนะครับตามที่นั่นที่นี่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมครับผมแล้วเป็นไงฮะล่าสุดไปที่ไหนมา
นะครับ
ล่าสุดไปที่ไหนมาฮะ
ล่าสุดล่ะครับ
ใช่ครับ
เทพนี่แหละครับเมื่อวันก่อน
อ๋อ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องซิงเกิล
เน้นอัดรายการโปรโมทอะไรเงี้ยครับรายการทีวีรายการวิทยุ
อ๋อครับผม แล้วเป็นยังไงฮะรู้สึกบรรยากาศ ตื่นเต้นไหมฮะ
ไม่ตื่นเต้นแล้วครับ <laughs> นี่มัน
<laughs> ชินแล้วใช่ไหมฮะ
ปีที่8แล้วครับในวงการของพี่นะครับ
อืมครับอืมก็ค่อนข้างเรียกได้ว่า
ไม่ได้ตื่นเต้นอัดรายการนะครับแต่ก็จะตื่นเต้นทุกครั้งที่ออกเพลงใหม่ว่าคนจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย feedback จะเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยซึ่งเพลงนี้ก็
ครับ ผมเข้าใจครับเข้าใจถึงความรู้สึก feeling นะฮะของพี่นัท สัมผัสได้ครับ
นะครับโทษทีครับผม
<laughs> ครับผม
อยาก
เสียงมันกระตุกกระตุกนิดนึงนะฮะ
อ๋อ
โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะพูดถึงเรื่องซิงเกิลกันหน่อยแล้วกัน ฮัลโหลครับ
ครับได้ยินไหมครับ
อ่าได้ยินครับแต่ว่าเสียงพี่นัทไม่ค่อยออกเลยฮะ
เมื่อกี้พอเพลงมันดังผมไม่ค่อยได้ยินทางนู้นเลยอ่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมปิดเพลงแล้วกันเนาะ
ได้ได้
โอเคครับผม
ครับ
ครับเดี๋ยวถามถึงซิงเกิลใหม่หน่อยแล้วกันครับเป็นยังไงบ้างฮะกับซิงเกิลนี้รักเธอคนเดียว
นี่ก็ ซิงเกิลนี้ก็ปล่อยออกมาได้ น่าจะเดือนหนึ่งพอดีครับเมื่อวานนี้นะครับก็
อืม
เป็นเพลงที่พูดถึงเหมือนเราเป็นคนธรรมดาที่อาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็จะมีคือสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจอยู่ในใจก็คือเป็นความจริงใจที่เรามีครับแทนด้วยคำสั้นๆสี่พยางค์ว่ารักเธอคนเดียว
อืม
เนี่ยคือเนื้อหาของเพลงนี้ครับ
แล้วพูดถึงแนวดนตรีนิดนึงนะฮะ
แนวดนตรีเพลงนี้จะเรียกว่าโรแมนติกร็อกครับผม
อ๋อโรแมนติกร็อกนะฮะ
ร็อกชื่อเก๋ไหม
เก๋มากครับเพิ่งเคยได้ยินนะฮะ
<laughs> มันจะเป็นร็อกแบบ ร็อกที่ยังมีความนุ่มนวลอยู่ครับจริงๆมันก็เป็นป๊อปร็อกแหละครับ
อืม
คือในส่วนของต้องอธิบายว่าโรแมนติกเนี่ยมันก็คือในส่วนของเมโลดี้ที่พี่แต่งเองเลยครับแล้วก็
ครับ
ตัวเนื้อเพลงที่ได้พี่โตที่แต่งเพลงคำอธิษฐานด้วยน้ำตาของโดมนะครับมาแต่งให้
อืม
มันจะเป็นในเชิงทั้งสองอันก็จะเป็นแบบอ่อนโยนหวานละมุนโรแมนติกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในส่วนของดนตรีที่มาห่อหุ้มก็ได้ร่วมงานกับพี่พลแคลชมันก็เลยเป็นดนตรีแบบร็อกขึ้นมานิดนึงก็คือเพลงนี้มันก็เลยเป็นเหมือนส่วนผสมของฟากหนึ่งเป็นแบบความอ่อนโยนอีกฟากก็เป็นความหนักแน่นเข้มแข็งอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมก็เป็นการผสมผสานกันที่ลงตัว นะฮะ
เป็นโรแมนติกร็อกออกมาแบบนี้
แล้วอ๋อโอเคครับผม ซึ่งหลายๆเพลงเนี่ยพี่นัทก็แต่งเองใช่ไหมฮะได้ยินมาว่า
ใช่ครับอย่างเมื่อกี้ที่เปิดคิดถึงดังๆนะครับก็แต่งทำนองเองครับส่วนใหญ่จะแต่งทำนองซะมากกว่าครับ
อ่าครับ แต่งทำนอง ในส่วนเรื่องของเนื้อร้องล่ะฮะ
เนื้อร้องส่วนใหญ่จะเป็นในแง่ออกไอเดียอะไรอย่างเงี้ยบ้างเนี่ยครับ
อ๋อ
แต่ว่าจะถนัดแต่งทำนองมากกว่าครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง MV กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ครับ
ได้ข่าวว่า จัดวิวไปแล้วรวมทั้งไม่ว่าจะเป็น Official MV นะฮะหรือว่าเป็น Official Lyric เนี่ยก็ รวมแล้วเป็นล้านเลยไหมฮะ
ตอนนี้ตัว lyric เท่าไหร่900,000กว่าน่าจะ
ใช่ครับ 962,000
แตะล้านวันนี้ครับตัว lyric ส่วนไอตัวMV
อืม
ตอนนี้น่าจะอยู่ที่800,000มั้งครับอีกนิดนึงจะล้าน
ใช่ครับอีกประมาณ5,000ครับ
<laughs> เอาละครับ
ใช่ครับดูมาแล้วนะฮะ
โอเค
พูดถึงพูดถึงเรื่อง
ครับ
MV เป็นยังไงบ้างฮะอ่ะใน MV เนี่ยเรื่องราว
เรื่องราวใน MV เนี่ยก็เป็นเรื่องของคู่เพื่อนคู่หนึ่งที่ ตัวผู้หญิงเขาอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสอะไรเงี้ยครับมีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแต่ว่าผู้ชายเนี่ย
ฮะ
คือฝันอีกรูปแบบคือความฝันเขาจะไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพการงานอะไรหน้าที่ในสังคม
อืมคือเขาฝันที่อยากจะ
ฝันที่อยากจะอยู่ข้างๆผู้หญิงคนนี้แค่นั้นเลย
อ่าคือเริ่มเนื้อเรื่องมาเนี่ยจะไปอยู่ที่ตอนวันจบใช่ไหมฮะวันปัจฉิมหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เรื่องเนื้อเรื่องฮะใน MV มันเริ่มไปตอนที่ พระเอกกับนางเอก
วันจบการศึกษาของน่าจะเป็นมัธยมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ที่แบบไอ้เด็กเขียนเป็นชิปให้กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็คือผู้หญิงเขาก็ถามว่าแบบเฮ้ยความฝันเธอคืออะไรแต่ผู้ชายก็ไม่กล้าบอกอะไรเงี้ยตอนนั้นแต่ผู้ชายเขาก็เขียนไว้แล้วว่าแบบ อยากจะฝันว่าอยากจะอยู่ข้างเธอนี่แหละอยากดูแลเธออะไรเงี้ยครับ
ฮะ แล้วพอไปกลางๆเรื่องล่ะฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องดูเองเนี่ย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไม่ลุ้น
คือจะบอกว่า
แต่ว่าก็เราจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรบ้างเลยครับจนสุดท้ายเขาถึงได้ไปเป็นคนที่อยู่เคียงข้างผู้หญิงเป็นแอร์โฮสเตสเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนผู้หญิงที่เป็นแอร์โฮสเตสไม่ใช่ผู้ชายไปเป็นแอร์โฮสเตสนะโหเรื่องพลิกเลย
ฮะ อืม <laughs> กลายเป็นว่าเปลี่ยนเรื่องใหม่เลยนะฮะ
<laughs> แต่ก็คือผู้หญิงเขา
คือสำหรับตัวดีเจเองแล้วก็ไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะแต่หลายๆคนทางบ้านนะฮะคุณผู้ฟังแฟนคลับของพี่นัทหลายคน
ต้องดูเองครับเพราะคือถ้าเล่าก่อนเนี่ยมันจะไปบางช็อตมันจะไม่รู้สึกแบบ
นะฮะ ไม่อิน
มันจะไม่อินอ่ะ
ฮะ
เราจะเห็นช็อตที่แบบโอ้โหผู้ชายคนนี้ทุ่มเทขนาดนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูนะฮะยังไงก็อย่าลืมไปดูกันแล้วกันเนาะ
ครับลอง search ดูใน YouTube มีให้แล้ว
นะฮะแล้วสำหรับบรรยากาศเรื่องของการถ่ายทำ MV นะฮะเป็นยังไงบ้าง
วันนั้นก็ถ่ายทำกันตั้งแต่8 โมงเช้ายันตี 3อะครับแต่ว่าของพี่เนี่ยง่ายของพี่มันมีแค่เส้นร้องไง
อืม อ๋อ
เดี๋ยวก็เสร็จอะไรเงี้ยแต่ก็อยู่ดูต่อเขาอะไรเงี้ยครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่า
อยู่ดูว่าเขาจะสามารถถ่ายทอดความรู้สึกของพี่นัทได้
แต่นักแสดงก็สุดยอดทั้งคู่เลยครับทั้งโทนี่รากแก่นแล้วก็น้องออมอัธนียาอะไรเงี้ยครับเขาก็เล่นกันเป็นธรรมชาติมาก
เรียกได้ว่าเป็น ใช่ครับเขาเป็น นักแสดงที่เรียกได้ว่ามีความเป็นมืออาชีพแล้ว
ใช่ครับผม
อืมอยากจะพูดถึงเรื่องของ เพลงของพี่นัทนะฮะรักเธอคนเดียวเนี่ยรู้ไหมฮะว่า เมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะอยู่อันดับที่3ของ Top Chart
อันดับที่เท่าไหร่นะครับ
อันดับที่3ครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ก่อนนี้ และสัปดาห์ล่าสุดครับอยู่อันดับที่1ฮะ
เย้
ซึ่งเรียกได้ว่ามีคนฟังเยอะมากครับ
<laughs> ดีใจดีใจ
มีพอบอสนะฮะได้มารับ ได้จัดรายการตอนช่วงบ่ายสองใช่ไหมพอมานั่งตรงเก้าอี้ปุ๊บก็จะมีคนขอเพลงมาเลยฮะทาง SMS
เหรอครับ
รักเธอคนเดียวของพี่ Nat Sakdatorn ด้วยค่ะมีมาประมาณ3 SMS ครับตอนแรก
อืมดีครับดีครับ
แล้วก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย บ่อยๆนะครับ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอน แล้วคิดว่าจะ มีการไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหนอีกไหมฮะในอนาคต
คืออันนี้ติดตามได้ในทั้ง Facebook Fanpage Twitter Instagram ของผมนะครับแอนนัทศักดาทรก็จะอัปเดตเรื่อยๆแหละครับว่าเดี๋ยวไปที่ไหนบ้างเนี่ยครับคือมันจะไม่ค่อยเป็น
อืม
pattern เท่าไหร่ครับมันจะแบบเดี๋ยวไปโผล่ที่นั่นทีที่นี่ทีอะไรเงี้ยครับ
ก็ไม่ตายตัวใช่ไหมฮะเรียกง่าย
ใช่ครับผมเดี๋ยวให้ติดตามกันดีกว่าว่าเดี๋ยวจะมีไปที่ไหนบ้างแต่ช่วงนี้ก็จะเน้นอัดรายการทีวีซะหนัก หน่อยนึงอะไรเงี้ยครับ
ๆอืมครับผมยังไงพวกเราก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ยังไม่จบครับพี่ <laughs> ยังมีอีกนะฮะแล้วสำหรับคิดว่าจะมาอุบลเนี่ยเมื่อไหร่มีไหมฮะ
ไม่ค่อยได้ไปเลยอะครับหลังๆ
ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่เห็นคิวนะครับแต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปแน่นอนครับผม
โอเคครับยังไงสุดท้ายนี้อยากจะขอให้พี่ Nat Sakdatorn นะฮะฝากผลงานเพลงหน่อยแล้วกันครับ
ครับก็ฝากเพลงรักเธอคนเดียวนี้ไว้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากเลยเห็นหลายๆคนเอาไปแชร์กันเอาไปแบบ ส่งให้แฟนฟังบ้างส่งให้คนที่ตัวเองแอบรักฟังบ้างเนี่ยผมดีใจมากที่แบบเพลงมันได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวความรักหลายๆคนอะไรเงี้ยครับก็
เพราะว่าเพลงพี่มัน
ขอให้ทุกคนสมหวังมีรักแท้แบบในเพลงนะครับแล้วก็เพลงนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ที่ดอกจัน1
สื่ออารมณ์ได้
2 3 10 10หรือว่าทาง iTunes ทาง KKBOX ก็ได้ครับ
ครับผมและคิดว่าจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาเร็วๆนี้ไหม
มีครับมี
<laughs>
<laughs> ปีนี้ก็ปล่อยประมาณ3เพลงครับผมเดี๋ยวเพลงต่อไปจะเป็นเพลงจากโปรเจกต์พิเศษ
ฮะ
เป็นเพลงประกอบซีรีส์ Love Sick ครับทำกับต้นอันนี้ออกมาเดือนเมษาครับอีกแป๊บหนึ่ง
แล้วจะมีการเอามารวมเป็นหนึ่งอัลบั้มอัลบั้มเดียวไหมฮะ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอไปก่อนนะครับเพราะว่า
อืม
ต้องรวบรวมเพลงก่อนสมัยนี้มันก็น้อยคนเนาะที่จะออกอัลบั้มอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ ก็ยังไงพวกเราก็หวังว่าจะมีซิงเกิลใหม่ๆนะฮะออกมาให้พวกเราได้ฟังกันเยอะๆเลยกันนะฮะแล้วก็มีเป็นอัลบั้มเลยแล้วกัน
ปีนี้ไม่ห่างหายไปแน่นอนครับมีทั้งปีเลยครับแผนไว้แล้ว
นะฮะหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของพี่ Nat Sakdatorn ไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ต้องเสียใจนะฮะเดี๋ยวยังไงเพลงของพี่เขาจะออกมาเรื่อยๆมาให้พวกเราได้ฟังกันแน่นอน
ครับไม่เสียใจแน่นอนครับ
ใช่ไหม <laughs> โอเคครับผมสุดท้ายนี้ อยากจะ ให้พี่ Nat Sakdatorn โชว์หน่อยได้ไหมฮะเพลงสั
ได้เลยครับด้วยความยินดีมาก
กบทเพลงนะฮะ
เอาท่อนฮุกนะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
รักเธอคนเดียวแค่เท่านี้ที่ใจของฉันมีคือรักแท้เธอทุกนาทีให้เธอช่วยรับมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน ขอบคุณครับ
แม่เพราะนะฮะเสียดายนะฮะเอฟเฟกต์ของเรากดไม่ได้นะฮะ
อ่ะ
โปรแกรมเจ๊งครับต้องปรบมือสดเอาอย่างเดียวนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็เป็นหนึ่งงานเพลงนะฮะเพราะๆจากพี่ Nat Sakdatorn นั่นเองครับยังไงสุดท้ายนี้เราก็อยากจะอวยพรพี่นัทแล้วกันนะฮะขอให้ มีซิงเกิลใหม่ๆมาให้พวกเราได้ฟังกันเยอะๆครับผมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานตลอดไปแล้วกันนะฮะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม